สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สาวพิจิตรคนงามกับจิมีโปรแกรมดีๆนะคะจิพากันไปเกี่ยวเข่าค่ะพี่น้องค่ะกะมาบ้านพี่สาวแถวสกลนครกับมีแนวดีๆให้เบิงมื้อนี้ก็จิพาไปนาไปไฮ่เด้อจ้ากะคนที่บ่เคยเห็นการเกี่ยวเข่าก็จิมื้อนี้ละจิพาไปเกี่ยวค่ะ เกี่ยวมือเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปนี่กะผู้บ่าวฝรั่งกับผู้บ่าวฝรั่งค่ะก็จะไปเกี่ยวเข่ากันแล้วเด้อจ้าพี่น้องค่ะเป็นละนี่เด้อจ้ะนี่กะน้องสาวเพิ่นก็กำลังจิขับรถไปนาจ้ะคุณนายมาแล้ว คุณนายเจ้าของบ้านกำลังออกมาได้อจ้ะพี่คุณนายเจ้าของบ้านก็จะพากันไปเกี่ยวเข่าค่ะพี่น้องค่ะไปไปนากันค่ะพี่น้องค่ะกับมีค้าบ่อย เดนมาร์กได้จ้ะ
Hvor folk kommer til at kilde lidt i tæerne.
เดี๋ยวเด้อค่ะกำลังใส่รองเท้า ที่ย่างออกมานั่นกะพี่สาวใหญ่นะคะ
Åh, oh, du bliver klogere.
เพิ่นกำลังจิพากันไปเกี่ยวเข่ากับใส่หมวกแต่งเสื้อผ้ากันปานว่าจิไปงานไอไอเฟสค่ะ <laughs> ปาร์ตี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สนุกสนานเด้อค่ะก็จิพากันไปเกี่ยวเข่าแบบบ้านๆนะคะ ไปไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
เอาปิดแล้วไปละเสียงเขา
Vi er ikke så kloge, vi er ikke.
Ja, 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 ja.
Ja, vi lige have en pind under.
พี่สิเอากุญแจใส่ได้กระเป๋า
เสียเทียนบ่ได้เด้อค่ะติดแขน
Den der, hva'? Den er fire.
กำลังจะเดินทางไปนากันจ้า นี่นะคะ ก็พากันมาเที่ยวแล้วก็จะไปนากันค่ะ นี่นะคะทางไปนาก็ประมาณสักสิบนาทีนะคะ
Og nu syv nok nu.
Ja, det tror jeg faktisk, du har ret i, man tror, det er, jeg kan ikke lige huske det, men, uh, men den var satme stor. Ja, det er
Det der der jo.
sukkersygemedicin, der, ja.
Ja, men altså, det er bare det. For mange. Hvis nu de får det, så vil de tage sig.
Ja.
Nå ja. Men de skal jo lige gøre noget andet, ikke også?
นี่กะคนเกี่ยวเข่าค่ะกับปิดหน้าปิดตากันเมื่อทุกคนกับบ่เป็นอย่างนะจ๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกคน ครับ
<laughs> นี่
สบายดี
สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อันนี้ค่ะสาวๆมาเกี่ยวเข่าค่ะ
รูปหล่อจังเลย
<laughs> หุ่นเสียดี handsome
Ja.
อี handsome ขอบคุณค่ะ มาละมา
ขอจับหน่อยจับหน่อย
จับหน่อยจับหน่อยเซียน
อันนี้ละร้านเคยแหละคนนี้นะ
Ja, ja, ja,
สกปรก
ร้านเคยละคนนี้นะ
Ja, ja.
นี่ก็
Ej, nu skal jeg lige se først, hvordan man gør.
อ่ะใส่เสื้อ
นี่น้องสาวนี่ญาติกัน
เออ
ซุสเตอร์เสื้อหุ่นฮ่าฮ่าดูฮอนล่ะ
จ้า
อ่าบัดนี้มึงละบัดนี้มา
มาแต่มา
ยักษ์โพ
มามาลงมา
มา ไปใส่เสื้อ
Ja, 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 ja.
ไปเกี้ยว
ลงมากับยาย
Ja, nu skal vi lige se, hvordan de gør først, jo.
Skal vi se, hvordan
Du bare stå ligesom dem der.
อ้าวสวัสดีจ้า
Ja. สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าให้พลังโลเป็นหยังนี่
ป้าเอ
ไปจัดการเลย
๋ จัดการเลย
นี่เอาใส่เกี่ยวใส่
เฮาเฮาหลัดทางนี้เลยเฮาหลัดทางนี้
เขาหลัด
หลัดหน้าเขา
เดี๋ยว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 
ไปมามาเกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยว เออบ้านกระถูกไปหัน อืมน้ำก็จะไม่อยู่
กะเกี่ยวเข้า
ไปใช้อย่างนี้ ไปใช้
อย่าเอาคมหลายจะบาดมือกัน
มันกันเมื่อเราไปยืมเขามา
ยืมเข้ามา
มีตา
อย่ามาเท่าๆนี่เด้ออย่าลืมได้
ยัดโพ
อยากโปะ
ยัด โอ้ลืมเอานะ เกี่ยวเป็นเวลา
จะไปลัดใกล้เขาหลายโพไปลัดไกลๆเขาสิยาก
มันจะบาดมือเด้อ
โอ้ยคุณอาไพ่สิเกี่ยวไป
เกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลย
เอาเงาเท่าไรเนี่ย
แล้วแต่
อย่า
เงาบ่ดิ
อย่าไปลาดเพิ่นอย่าไปลาดเพิ่น
แต่หัวมันแล้ว
เขาเมื่ออาชีพอยู่แล้วล่ะเขาไม่มีปัญหา
เขาบอที่เขาแล่นหนี้แล้วล่ะ
เกี่ยวเขา
ลุยไปน้ำเดียว
ที่รักบ่ให้อิงเอ่ออิงแก๊ส ที่แอร์อย่าเอาเอาที่เธอสบายใจ
เอากระยาดอกแล้วเกี่ยวนากับเกี่ยวรถนะ เขาเขาหน้าเฮา
อันนี้ที่แผนกดูแล
โอ้
แผนกเฝ้า
เฮ็ดหลายเท่าใดเนี่ย
Be careful.
ไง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 
Hello, yes. เออที่มาดามมาดามมาดามเกี่ยวข้าว
เจ้าเคยมาอยู่บ่ลำ
ฮะ
ตัวเจ้าเคยมาอยู่บ่
โอ้มาตลอด
อยู่แต่บ่เคยมาเห็ดอันนี้
ไม่ใช่ดอกบ่นะ
เอาตัวนี้ จ้า เอาตัวนี้ในร้านนี่เจ้าจะไปเล่นถือเกี่ยวใส่คนได้
ทำไมหลงเดียวได้ล่ะ
โอ้ยเอาอ่องแล้วให้สิ
โอ้ย มันจะบาดขาเมียล่ะที่รักเอ้ย
เขาเลยเด้อ
เออ มันจะได้ยากล่ะบัดที่เนี่ย
โอ้ยตาออกเอ้ยนับเอาเด้อเข่าหมองใดเป็นตัวใด แล้วแต่เด้อไผมาหมัด
Kan du kigge til mig lige, skat?
Ja.
Se mig lige.
Ja.
บ่แล้ว ว้า
เย็น
เอาเลย
ดูแค่ก้นโลนี่
Yes. Oh. Good. โอเค
ก็เลยเป็นคนโง่
อันนี้กะ เอาคุณนายเดี๋ยวคุณนายกำลังหา
แทนแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
up to you
เดี๋ยวคุณนายกำลังนั่ง
Peter up to you you can
เวทเวท
Ja da.
ไอเวนโอเค
มาล่ำนั่งเจ้าเฝ้า
Yes.
Længere, længere tilbage.
ปิลละปิลละ
Ja, ja.
โอ้ย
เออ
พี่ตาลิดลิดเล้งอ่ะ
Finger นะอีปีเตอร์ finger เออ good
เล้งอันนี้ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ ถ้าจะปีนนี่ก็
get ซีปีเตอร์อีกส เล้ง
Good good
Ikke så lang.
อีกสลัง
เอ้ย
Hvorfor?
อ่าลิลิสบูนล้างไหมอีกพอไม้ล้างอีกพอไม้คอร์ส
เอาละตายแล้วบัตรที่เนี่ย มึงเลย
Nej, jeg skal bruge noget halm at sove i i nat. Du, jeg skal have noget i dynen.
นาย นายอีกสลังอีกสลัง
เอาเอา โอ้ยกูก็บอกแต่เขากูให้คักไรถึกวะนี่
วันเบียร์ พอ
For one day fifty บาท for one day
Er det her med også?
They have many uh, photographer,
Yeah.
many many
วิดีโอหรือเปล่า นะ
and act actor actor
วิดีโอค่ะ
เขา stop เอ้
Yes.
Wonderful day in the rice field.
yes
Good.
โอ้ย พอเที่ยวนี่ก็ดี
พอเซียวนี่ก็ดี เออเขาเอิ้นพอเซียวเนาะเจ๊เนาะ
เขามาว่าเฮ้ยอีนี่แกแดงนี่เป็นเจียวก็ใหญ่
ปฏิโทบาทเนี่ย
Skal du ud og hakke også, eller?
ไอ้ได้ออมโพฮอนเออม
ห้าแม็กซ์เลยเด็ด
ฮอนออฟนายฮอนออฟอ๋อคนิ้วอนน่ะ
นายพี่แต่คันนี้โอนน่ะ
Nå, ja, ja.
Yeah เอ่อคนิ้วอนน่ะ Yes.
ไอ้พันจะพ่อฮะซีซีพี่แต่ซีซี
ซีซีซ่อนอ๋อ
ซีฮะ ซ่อนสะดุดกระทักเดินล้างเวทฝักครอบ
ซ่อนเนื้อ กอด
ซ่อน
ถ้าเนื้อ
ดูไม่อีกแล้วซ่อนมันก็เข่าขาละสัว
yes มันจะเข้าขา มันจะบาดขา
โอ้ยสัวคักเนาะ
เอาโพอีกเกน
Jeg skal lige have alt det her med først.
Yeah.
เอ๊ะ ดูฮอนละซ่อนพี่ตาอีนเมีย
Så gør jeg lige sådan her.
บาน
Og så sådan her.
กิ๊กกิ๊ก
พี่ตา no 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 พี่ตาพอสิ
นาย
ไปใส่แล้วอันเมนู
ฮะ
โดดเสร็จแล้ว
ฮะ
รูปมาที่ถ่ายรูปมา
ฮะ
ว่าเขาเอาออกจากกระโตได้ละเขา
ฮะ
เออ
เออเพิ่นพะเกี่ยวขึ้นมาเมื่อกี้
เอาไหมปีเตอร์เอาไหม
Se nu den der, den vender forkert.
ออฟเออ
อย่าซะซะฮอนล่ะ ซะฮอนละฮอน
โอ้ยระวังเกี่ยวเด้อระวังเกี่ยว
Dine med.
นี่พี่ต้นนี้เก็บเอาดีกว่า
น้ำเก็บเอาเด้อสิตัวเด้อ
โอ้ย
เออ yeah เออ
บอกแล้วย้อนอันอันมือใหม่นี่ละ
เออโพอันไหนดีว่าก็ตุ๊ดตึ๊ดท
เวลาเกี่ยวอะ
ี
สอนวิธีเขาเนี้ยฮักเกี่ยวออกจากขาเจ้าของเนี้ย
โอเค
พีเตอร์สันพีเตอร์แย่
Du snakker for meget og arbejder for lidt.
เอ้
ตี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 คนเต้น
ย
โทรศัพท์เข้าคำปอน
วางก่อนเนาะ โอ้ยไม่ใช่ที่มาหมัดเข่ากูที่
Nej.
อังหลาย
De arbejder sgu.
Det kvinder alle sammen.
แล้ว
Kan du kigge op, Peter?
ประมาณเท่าใด
Det er du.
Kan du kigge op?
Hvad siger de op?
Kigge op, så vi kan se, det er dig.
ฮัลโหล ฮัลโหล
Beautiful nice ladies.
เกี่ยวข้าวค่ะ
Hallo.
เกี่ยวข้าวค่ะ
Hello.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไฮ
อันนี้โอเคพี่นะ
สิบเอ็ด
Jeg skal lave en ny stak.
แฮแคทบาทไอ้ละหุ่นน่ะแบดเอาแน่
โอ้ยขอเบียร์ขวดเดียวเอาละ
En halv pat per håndfuld, så skal der satme mange til.
ไว้ก่อนนั่นแหละไว้นั่นแหละรู้อยู่ว่าแกจะถามเรื่องอะไร
Peter, det er to hele håndfulde, før du har til en øl.
ไม่ทีชื่อว่าคำปอน
Det er vist ikke godt.
Nej, det er vist en, en high ace.
พอแล้วว่าเพราะว่า
Nu tror jeg, jeg skal ned til grænsen.
โอ้ยมูตัว
Længere, længere hen foran ansigtet.
Hvad siger du?
Længere hen foran ansigtet.
Nå,
Risen.
Ansigt.
Gas.
Gas,
Det er fint.
Tak. กำเดียวกับสามมือแล้ว
กูสงสารผู้ที่มามัด ลองเพลงว่าชีวิตเด็กในท้องนา
ป้าไปหาบเข่ากับพากันถ่ายอันถ่ายรูป
ถ่ายรูป
มากกันถ่ายถ่ายไม่ได้หอดใจ
เลยได้ขึ้นดิซ่าโอเคอ่านมันมีปุ๋ยหลาย
งามมาลีเข่าปีน
บ้านจุ่มลิฟได้ถุงเกลืออีบูท
เลยถอดเลยถอดเลย
เปิดน้ำใช่นี่
จมได้ปูมันใช่
ใครมีรองเท้าบูทจะซื้อยึดเลย
มัน
เอาเห็นแล้วแบบนี้
โอ้ยหอยตายจะเด้อนี่หอยตายแล้วไม่หอยมีชีวิต
ดำหน้าเก่าเดี๋ยวกูยก
ป้าอย่าวุ่นวาย
จมมัดสองขา
อันนั้นก็เป็นน้ำครับฉลาดตรงนั้นโอ้ยเราผู้บางคนบะ
นางรำโตก็ยังคือเก่าอยู่นะนาง
เอาหนูสิคือไผ่อะเนี่ย
บอกคือเก่าจะคือ
หนูสิคือไผ่ขน
เข้าได้นะจ๊ะไปโรงพยาบาลตลอด
มาจะได้ก็ยังคือเก่าคือเก่า
คือเก่ามองไหน
พี่ยอมมันคือความลับ
สวยยังงามคือเก่าอยู่แล้วไม่ได้เหี่ยวไม่ได้เฒ่า
โอ้ยขนมไม่ได้เฝ้าขี้ไร่เนาะ
บ้า
เราเกิดมาเราก็งามโลดเรา
เกิดมากับงามโลดไม่ได้เฝ้านอนตื่นขึ้นมากับงามโลด
โคจื้อว่าแต่ก่อนนางน้อยเปลี่ยนชุดมือละสิบโล
น้ำหวาน
แม่คืบนี่ย่างใส่ไปใส่มาแล้วก็มาเปลี่ยน
เอาอะ
มันไหลลงมาต่ำเลย
โอ้ยบ่ไหวดอกเด้อ
ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็ มื้อนี้กับวันนี้แหละค่ะก็พามาเกี่ยวข้าวแล้วก็ แล้วแล้วค่ะก็ เอามาฝากนะคะพี่น้องค่ะเอามาฝากวิถีชีวิตเก่าๆบ้านเฮาเด้อค่ะลางทีก็ลางบ่อนก็เป็นแบบเจริญรุ่งเรืองแล้วเนาะลางบ่อนก็ยังใช้มือคือเก่าเพราะว่าบ่แม่นว่าบ่มีเครื่องเด้อค่ะแต่ก็ยัง รักษาวัฒนธรรมของเฮาไว้คือเก่าค่ะคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าบ๊ายบายเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ